สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวลำโพงนะครับผม ครับสำหรับลำโพงที่จะมารีวิววันนี้นะครับ จะเป็นลำโพงนะหน้าหน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้แหละ อ่ะความสามารถเขาก็คือนี่นะครับอ่าเชื่อมต่อบลูทูธได้ เปิดเพลงผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็มีแบตในตัว อ่านอ่าน ที เอฟ card ได้นะครับ แล้วก็เปิด เอฟ เอ็ม ได้นะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะเรียบๆง่ายๆ และนี่ก็คือสเปคของเขานะครับคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะมาดูที่ตัวเครื่องนะครับผม ตัวเครื่องนะครับ นี่ แผง เปิดอะไรต่างๆจะอยู่ด้านบนนะครับผม นี่ครับปุ่มเปิดปิด ใส่ ที เอฟ card เปิด ยู เอส บี แล้วก็ชาร์จไฟนะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับเป็นชื่อรุ่นนะครับ KTS หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด นะครับ ผมได้จากแอปพลิเคชันซื้อขายแอปหนึ่งนะครับผม ลักษณะเขานะครับคือคือจะเป็น ทรงที่ มีลายลวดลายไม้นะครับ แต่ว่าตัวเขาน่าจะเป็นตัวพลาสติก เคาะๆนะ ฟังจากเสียงนะครับ น่าจะเป็นพลาสติกแต่ว่าน่าจะติดสติกเกอร์ด้วย รูปร่างลายไม้ประมาณนั้นนะ แล้วก็ตัวลำโพงจะมีอยู่สี่ดอกนะครับ แล้วก็มีอยู่สี่ดอกประมาณนี้นะ นี่นะครับ ด้านข้างก็จะมีรูนะครับ รูเอาไว้ ระบายเสียงเสียงทึบเสียงเบสประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับด้านด้านล่างก็ประมาณนี้นะ ส่วน ตัวนี้ข้อเสียของเขาคือไม่มีรู เอ ยู เอ็กซ์ อะครับ คือไม่มีรูแจ็ค สามจุดห้า ทั่วไปเสียบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ ในส่วนตัว ตัวเครื่องนะครับ สามารถตั้งแนวตั้งได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าข้อเสียในการตั้งแนวตั้งก็คือเจ้าแผงวงจรตรงเนี้ยมันมันดูรกรกรกตานิดนึง จริงๆผมคิดว่า ถ้าเขาขยับแผงวงจรเนี่ยไว้จุดอื่นจุดด้านหลัง หรือว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าเขาวางตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งแนวตั้งเนี่ย มันก็จะ เกะกะนิดนึง เกะกะสายตานิดนึงนะครับ น้ำหนักค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับ ก็คือตอนแรกผมดูจากรูปแล้วคิดว่ามันจะเบาๆนะ เอ่อน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับ คือมีน้ำหนักเลยแหละ ครับสำหรับเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคาที่ค่อนข้างจะถูก เพราะว่าซื้อในช่วงที่เขาลดราคานะครับ อ่าผมซื้อมาสองตัว นะครับ ก็รอซื้อช่วงลดราคาทั้งคู่เลย ก็เลยได้มาในราคาที่ค่อนข้างถูกเลย แต่ว่าถ้าราคาเต็มจริงๆ มันก็ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดก็ สามร้อย กว่าถึงห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจครับ แล้วแต่ช่วงจริงๆเนาะ แต่ผมก็รอเฉพาะช่วงลดราคาครับ ก็สำหรับลำโพงราคาถูกนะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ สำหรับลำโพงตัวนี้นะครับผมคุณภาพเสียงที่ฟังนะครับ ถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับ คือ ผมถือว่าดีผิดผิดคาดนะครับ เพราะว่าด้วยราคาแค่สองสามร้อยอะครับเออ ถามจริงๆว่าราคาเนี้ยเราคาดหวังอะไรไปบ้าง ก็คือไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับ ก็คือคาดหวังว่าขอให้เสียงมันดัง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 เพราะว่ามันมีอยู่สี่ลูก ผมก็ขอให้เสียงเขาดังเอาไว้เปิด ในที่กลางแจ้งแล้วเออได้ยินชัดเจน คุณภาพเสียงก็ตอนนั้นคาดหวังว่ามันก็คงมีแต่แหลมกับกลางแหละมั้งเบสก็คงไม่อะไรเท่าไหร่นะ แต่ดูรีวิวคนอื่นเขาก็บอกว่าเออเบสดีเบสชัดอ่าถ้างั้นก็ลองสั่งมาเลยจ้า โอเคตอนนี้มาสั่งแล้ว เปิดกล่องมาตอนแรกอ่าเปิดฟังก็อย่างที่บอกนะครับ มันเกินคาดครับมันเกินกว่าที่จะคาดนิดนึงว่าเอ้ยราคาขนาดนี้มันมันก็น่าจะเอาเข้าจริงๆนะครับ เสียงถือว่ามาครบอยู่นะครับผมโอเคมีทั้งแหลมกลางแล้วก็เบสนะครับ มันมีเบสครับ แล้วเบสก็เพราะโอเค ผมถือว่าเบสกำลังดีนะครับ คือไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ถือว่า อ่าฟังแล้วมีเบสนะครับ ถ้าเกิดใคร modify ได้ก็ก็เชิญเรียนเชิญนะครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ถ้าสามารถ modify ให้เขา ติดพวกแผ่นสะเทือนเบสเพิ่ม ผมว่ามันมันน่าจะเจ๋งขึ้นนะครับผมครับ เดี๋ยวก็มาลองฟังดูนะครับสำหรับลำโพงตัวเดียวก่อนนะครับ สำหรับเสียงก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ดีกว่าที่คิดอย่างที่ผมบอกฮะดีกว่าที่คาด ไว้พอสมควรเลยเนาะ เสียงก็มาครบนะครับ เล็กกลางแล้วก็มีเบสนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันดูนะครับสำหรับสองลำโพงนะครับผมสำหรับการเชื่อมต่อเข้ากับลำโพงทั้งคู่นะครับ ให้ให้มันออกทั้งคู่นะครับ ก็แค่ กดเปิดนะครับ ในกรณีที่เราได้เชื่อมต่อมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับพอเขาเปิดปั๊บเขาจะทำการค้นหาเลยนะครับ อ่านี่คือเสียงเปิดเครื่องนะครับ อ่านี่คือเสียงการเชื่อมต่อระหว่างลำโพงด้วยกันเองแล้วนะครับผมทีนี้ ถ้าเรายังไม่เคยได้เชื่อมต่อเลยนะครับ เราก็มากดที่ปุ่ม M ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะได้ยินเสียงเมื่อกี้อะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อกันนะครับ โดย การเชื่อมต่อกันนะครับ มันก็จะมีเฉพาะรุ่นนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ จะเป็นรุ่น KTS หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด นะครับ นี่ก็เป็น KTS หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด เช่นเดียวกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะสามารถ connect ด้วยกันได้ครับ นี่นะครับ ครับ พอเชื่อมต่อแล้วก็จะได้ลำโพง soundbar ตั้งแบบนี้นะครับ ก็ได้ยินเป็นสเตอริโอนะครับ สรุปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมของเสียงนะครับผม ก็เราจะมาสรุปกันเลยละกันนะครับสำหรับลำโพง KTS หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด นะครับผมสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ คือราคาเขาไม่ได้แพงนะครับ กับคุณภาพเสียงที่ได้มาขนาดนี้นะครับผม คือไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ และคุณภาพเสียงก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีเสียงครบเสียงสูง เสียงต่ำแล้วก็มีเสียงเบสบ้างนะครับผม แต่ว่าใครที่คาดหวังไว้มากๆว่าจะเบสตุ้มตามอะไรอย่างนี้ก็ ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่เบสมีแล้วก็ฟังได้พอดีนะครับ เอาไปฟัง YouTube เอาไปเปิดในมือถือสองตัวลำโพงอย่างนี้นะครับ ผมถือว่าเฮ้ยมันก็ feeling ได้ feeling ดีนะ มันสะใจดีนะ ฟังเพลงอะไรนะครับแล้วคุณภาพเสียงก็โอเคเลยนะครับ กับราคานะ ก็สามารถสนใจก็ดูใน Shopee นะครับ หรือ Lazada หรือแอปที่ซื้อขายได้นะครับ ก็การรีวิวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ